ที่ประจำของนาง
แต่นะสมมตินะโยกเนี้ยแต่ลองสมมติให้ลงเปลเขาไม่ชอบหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้อยากนอนไงแต่นี่นั่งแล้วนั่งแล้วพอมันไฟมันมันก็เลยหลับได้
กอดไป กอดหมอนเคลิ้ม อ่ะ อ่ะ
จะฟุบแล้ว
อ่ะ ปุ๊บแล้วค่ะ ใกล้ละ
มา
ได้ที่ละ อ่าได้ที่
เอ้ย
ได้ที่
กล้าโดน
อืม ได้ที่
เอาเพลงดับ
อ่ะเพลงดับเอาเปิดเพลงก่อน
อ่าเพลงอีก
ต้องหลับไปท่ามกลางเสียงเพลง
กล่อมตัวเอง เดี๋ยวหัวเราะดังเซ่ ดีเจกำลังเปิดเพลงไม่ได้ยินเหรอ
ถามมาดีเจหลับ
เปิดไป เปิดไปกล่อมตัวเองไปนะ โอเค โอเคนะคะ
เออใช่เมื่อก่อนที่อยู่กับแม่มัน
นอนจ้านอนจ้าลูกนอน
นอนไปอย่าไปพูดกับมัน
มันจะหลับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนั่น
นอน
เดี๋ยวมันของมันเอง
ส่วนใหญ่ หัวใจนี่
แม่ไปนั่นมันเดี๋ยวมันตื่น
อัดเสียงเพลง
มันกำลังเคลิ้มอยู่
ปล่อยมันเห็นไหมเห็นไหม
อืม
แล้ววันก่อนตลกกับเพลงอื่นขึ้นนะเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นเพลงเนี้ยเปลี่ยนเป็นเพลงจีน
อย่าแรง
ใช่กด กด skip ไป
จะหลับตา
เขารู้ เออเขาชอบชอบเพลงจีนเนี่ย
หอมทีก่อน
นึกถึงพ่อ
หอมทีก่อน
เพลงจีนฟังจนจบแล้วมันเออ
กดไม่ได้กดไม่ได้
นี่อาจจะไม่เลิกเลยพี่เปิ้ลจนกว่าจะหลับยาวๆไปเลย
ก็ไม่ยาวเลย
เพลงเพลงหายไปไหนแล้วเพลงหายไปไหนแล้ว น้องอ่ะ
อ่ะ อ่ะน้องก็ไม่มีดีเจ ดีเจมันใกล้จะไม่ไหวแล้วอะดีเจคนนี้ไล่ออกดีไหมเนี่ย อ่ะเปิดเพลงเปิดเพลงให้ผู้ชมฟัง แล้วก็มานั่งหลับ โอเคกดไป กลัวโดนไล่ออก
กลัวโดนไล่ออก
ทำไมต้องรอให้เคลิ้มมากขนาดนี้เล่า ง่วงก็นอนไปดิ
ดับอีกแล้วกดอีกไม่ต้องนอน
ดับ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย อันนี้มันได้ผลจริงๆอ่ะ ใครจะซื้อตามบ้างเปล่าเนี่ย
เอา เอา
คลิปนี้ฮามาก
เดี๋ยวนะคะ ไม่ได้ให้นอนอย่างนี้หรอกนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปนอนดีๆ
ให้นอนอย่างนี้หนังตลก
<laughs>
มัน
เดี๋ยวดูนะ เพลงหยุด
สนิทเลย
ไปแล้วชิงช้าแม่ป้อม ไม่ไหว ชิงช้าแม่ป้อมลุกไม่ไหว
พยายามฝืน
โธ่ชิงช้าแม่ป้อมกับป้าเปิ้ลไปละ เละ
ชิงช้าแม่ป้อมนะ
ตอนจะอุ้มขึ้นมาเนี่ยก็จะ ชิงช้านี่ต้องขายดีแน่เลย
ชิงช้าขายดีเลย
ชิงช้าแม่ป้อม
เด็กเขาจะน่ารักสมมตินะ
เอาเอาเอาตายแล้ว
เขาไม่ยอมนอน
เอ้ย
แต่นี่นั่งหลับไปทั้ง
มันอึดจะตายเนี่ยคนเนี้ย ถึงไหนถึงกันเนี่ย
ไปไหนเราชิงช้านี่ไปด้วยนะ
ชิงช้าแม่ป้อม ซื้อมาข้างถนนด้วย
เหรอ ใช่ไหมอันนี้ไม่กี่ตังค์เลย
อันเนี้ยไม่กี่ตังค์ซื้อมาข้างถนนด้วยค่ะตอนที่จะไปซาฟารีเวิลด์อ่ะพ่อมันลงไปจอดรถข้างถนนแล้วซื้อมาให้ลูก
มันดูดีนึกว่าที่ร้านเกาหลีไม่
พ่อนางลงไปซื้อมาให้ลูก
โอเคค่ะ เดี๋ยวป้าจะเอาไปนอนแล้วนะ
มีเพลงเพลง